อ่ะครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับช่องเอกลักษณ์ฟาร์มนะครับวันนี้พบกับผมอาจารย์นิ้งเช่นเดิมนะครับวันนี้ก็นะครับเราจะไปทำคลิปกันนะครับก็คือเราจะไปเที่ยวกันนะครับวันนี้ไปกางเต็นท์นะครับที่ D.I.N. Agro Family Camp นะครับก็เดี๋ยววันนี้ที่เพชรบุรีนะครับแต่ดูอากาศวันนี้ก่อนเพื่อนๆดูอากาศก่อนนะครับโอ้โห ฝนตกแล้วฝนมามืดแล้วนะครับเราไม่รู้ว่าจะเอาไงวันนี้นะครับก็เราไม่ได้ทำคลิปไปเที่ยวกันนานแล้วนะครับวันนี้ก็จะพากันนะครับไปดูกันว่าสถานที่ที่เราจะไปเที่ยวเนี่ยเป็นยังไงบ้างมันสวยนะครับเขาบอกว่าน้ำเยอะน่าเล่นมากแต่วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าด้วยอากาศด้วยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับสภาพเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับวันนี้ก็ถือว่า ไปลุ้นเอาละกันนะครับก็พบกับเอกลักษณ์พาเที่ยว EP 12 นะครับก็ตอนแรกนึกว่า EP 11 หรือ 12 เราจำไม่ได้นะครับเราไม่ได้ไปเที่ยวนานนะครับวันนี้พบกับผมนะครับเอกลักษณ์ EP 12 นะครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันที่ ลานกลางเต็นท์นะครับ D.I.N. Agro Family Camp นะครับเดี๋ยวสถานที่จะเป็นยังไงมันจะน่าเที่ยวยังไงบ้างนะครับและสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับก่อนจะไปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเอกลักษณ์ฟาร์มไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วไปเจอกันที่สถานที่แล้วกันไป let's go ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้เรามาถึงแล้วนะครับก็มาถึงสถานที่ซึ่งเอาอาจจะเห็นว่าผมถอดเสื้อพอดีผมตอนมาถึงเราไม่ได้ถ่ายนะครับก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าสถานที่เขาเป็นยังไงบ้างนะครับก็เตรียมตัวที่จะเล่นน้ำแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาดูสถานที่กันนะครับว่า เขาเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันนะครับรถนะครับก็จะมีที่นะครับคนก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงสักประมาณ
จากลานจอด
บ่ายโมงครึ่งนะครับก็จะมีคนมาเรื่อยๆแบบนี้ลานจอดรถฟ้างฝางนะครับตรงนี้นะครับจอดได้ฟ้างเลยนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คนเขาเริ่มมากางกันแล้วนะครับก็มาที่นี่หญ้าจะเขียวขจีนะครับหมดเลย นะครับหญ้าจะเขียวขจีหมดเลยนะครับ เพื่อนๆลองดูแบบนี้กันนะครับ เห็นไหม
เยอะไปหมดอะสีขาวอะ แล้วก็โอ้คนเยอะด้วย
ครับสถานที่ต่างๆนะครับเห็นไหมนะครับ หญ้าจะเขียว
สบาย เฮ้ยผมวัยรุ่นยังมันตายนี่ผม40 กว่า
มีทางเดินนะครับเห็นไหม หญ้าเยอะมากนะครับตอนนี้เขาจะเขียวขจีร่มนะครับถึงแม้ว่า มันจะช่วงบ่ายๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันอย่างแรกที่อยากโปรโมทก่อนที่นี่ห้องน้ำดีมาก นะครับห้องน้ำดีมาก อันนี้เขาจะแบ่งแยกชายและหญิงนะครับห้องน้ำ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเขาแบ่งแยกชายนะครับเดี๋ยวผมพาดูห้องน้ำนะครับ ก็จะแบ่งแยกนะครับชายหญิงนะครับแบบนี้ นะครับก็จะมีรูปสัญลักษณ์นะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยนะครับว่าคุณจะมาที่นี่นะครับคุณจะต้องเปลี่ยนรองเท้านะครับก่อนเข้าห้องน้ำด้วยนะครับจะมีรองเท้าให้เปลี่ยนอย่างนี้ เราไปดูห้องน้ำชายกัน นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนรองเท้าก่อน ทุกที่เวลาไปกางเต็นท์เนี่ยเราจะเน้นกันว่าห้องน้ำแต่ละที่เป็นยังไงนะครับส่วนมากเราจะดูห้องน้ำเขาเป็นยังไงบ้างอันนี้ห้องน้ำนะครับก็จะมีห้องอาบน้ำให้นะครับแบบนี้ในห้องอาบน้ำ นะครับเพื่อนๆดูพื้นก่อนนะครับว่าสะอาดแค่ไหน นะครับแบบนี้เห็นไหมพื้นนะครับแล้วก็ ในห้องอาบน้ำนะครับก็จะมี สบู่ให้นะครับมียาสระผมให้นะครับแล้วก็ ฝักบัวนะครับแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับตรงนี้ นะครับเป็นปูนเปลือยนะครับห้องน้ำจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดู เขาเรียกอะไรนะห้องน้ำอะสุขภัณฑ์ นะครับ แบบนี้ นะฮะ สะอาดนะครับห้องน้ำที่นี่นะครับจะเป็นสุขภัณฑ์แบบนี้นะครับ นะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เห็นไหมนะครับแล้วก็ที่ปัสสาวะชายก็จะมี3ห้องน้ำจะมี2จุดนะครับจะเหมือนการแยกชายหญิงเหมือนกัน นะครับอันนี้คือบริเวณห้องน้ำโดยรวมทั้งหมดนะครับ อันนี้กระจกมีที่ล้างหน้านะครับ เดี๋ยวเดินพาไปดูรอบๆบริเวณกันนะครับ มีห้องน้ำแล้วนะผู้หญิงผมไม่ได้เข้านะครับ นี่เราจะเห็นเขากางเต็นท์กันหมดเลยนะครับที่นี่ก็จะแบ่งหลักๆเนี่ย2โซนนะครับก็จะมีโซนที่เป็นโซนเขาเรียกว่า รถ นะครับแบบนี้ฝั่งนู้น นะครับที่เขาเป็นรถเขาเรียกรถเต็นท์นะรับรถเต็นท์พวกนี้มาเขาจะมีรถเต็นท์มานะครับสามารถเข้าไปลานหินตรงนี้ได้นะครับอันนี้เขาจะเขียนว่ารถนะครับที่มีหลังคานะครับก็จะเข้า นะครับไปกลางอยู่มุมนู้นนะครับไปกลางอยู่มุมนู้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนี้บ้าง นะครับฝั่งที่เข้าตรงนี้นั่นนี่เขากั้นนะห้ามรถเข้านะเดี๋ยวเรามุดเลย นะครับก็จะมีทางเดินเดี๋ยวภาพโดยรวมตรงนี้นะครับให้ดูภาพโดยรวมตรงนี้ก่อน นี่แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูมุมนี้กัน นะครับแบบนี้ จะมีชูชีพให้เช่านะครับเล่นน้ำตัวละ30 บาทนะครับมีชูชีพตรงนี้ เราก็จะเริ่มเห็นเขากางเต็นท์กันหมดแล้วนะครับแต่ผมจะไม่ได้เข้าไปดูลึกมากนะครับเพราะเขากางเต็นท์กันหมดแล้ว เดี๋ยวให้ดูริมน้ำ เอาง่ายๆผมชอบที่นี่นะสถานที่เขาร่มรื่นแล้วก็เจ้าของใจดีมากนะครับบางคนก็เพิ่งจะมาถึง เพิ่งจะกางเต็นท์กันนะครับเพิ่งจะมาถึงกันแบบนี้ บางคนก็กางเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นไม้ใหญ่ก็มีอยู่พอสมควรนะจะมี2ลานก็อย่างที่บอกว่าจะมีที่ริมน้ำแล้วก็บนสนามหญ้าใครชอบอยู่บนสนามหญ้าใต้ต้นไม้นะครับก็อยู่ที่สนามหญ้าใต้ต้นไม้แล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าใครชอบบนหญ้านะครับก็อยู่บนหญ้าใครชอบริมน้ำนะครับริมน้ำก็จะไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ นะครับก็จะเป็น แต่ว่ามันได้บรรยากาศคือริมน้ำนะครับแต่ผมพาเดินไปดูริมน้ำ เดี๋ยวแวะดูปลั๊กไฟก่อน ปลั๊กไฟที่นี่มาถึงเสียบใช้ได้เลยนะครับบางที่ต้องรอ5 โมงอันนี้เขามีให้เสียบนะครับเราก็เอาสายมาเสียบแล้วก็ใช้ได้เลย นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถังขยะเขาจะมีเป็นจุดเป็นจุดให้ก็จะมีเจ้าที่มาเก็บทุก ผมเห็นครึ่งชั่วโมงอ่ะก็มาแล้วเขาจะเก็บเพื่อไม่ให้ขยะมันเต็ม นะครับอันนี้เพื่อนๆเขาก็เพิ่งจะกางกันนะครับเดี๋ยวให้ดูน้ำริมน้ำเลย เนี่ยนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศที่นี่น้ำลึกนะเราเรียกแม่น้ำเพชรบุรี นะครับแบบนี้เลย นะน้ำแบบ ลึกมากเย็นมากนะครับอันนู้นพักพวกเราอยู่ตรงนู้น ที่สิงช้าตรงนู้นอันนี้อยากให้ดูว่าน้ำเนี่ยใสขนาดนี้เลยครับ เนี่ยใสมากนะครับใสแบบเห็นเลยเนี่ยนะครับ แล้วมองมุมมองไปอย่างเงี้ย นะครับเราสามารถโดดลอยจากตรงนู้นนะครับแล้วก็ไปขึ้นด้านหลังนู้นเลยเดี๋ยวผมพาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมไปโดดให้ดู นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรวมด้านบนกันก่อนนี่เขาก็เริ่มจากกลางกันแล้วนะ แต่พาไปดูเต็นท์ของเรากัน นะครับแต่ให้ดูว่าที่เนี่ยคือฟางเดี๋ยวมุมกลางคืนนะครับก็จะสวยก็จะติดไฟ นะครับเป็นไฟสี warm ไว้นะครับตามต้นไม้นะครับก็จะสวย นะบางคนก็เสร็จแล้วนะครับก็พักผ่อนกัน เหมาะนะครับที่นี่คือ DIN นะครับ Agro Family Camp นะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆดู นะครับ นะอย่างที่บอกก็จะมีแล้วแต่บางคนชอบบางคนก็อยู่บนต้นไม้อยู่บนหญ้านะครับอยู่บนหญ้าห้องน้ำมีตรงนู้นอีกหนึ่งจุดนะครับยังมีห้องน้ำหนึ่งจุดแล้วก็จะมีอ่างล้างจานอยู่ตรงนู้นผมไม่ได้พาเดินไปดูจะมีอยู่ 2-3 จุดที่อ่างล้างจานเนี่ยนะครับทำความสะอาดเขาก็จะมีสไลด์ให้ด้วยนะครับที่ทำความสะอาดให้ด้วยนะครับ แต่พาไปดูจุดตรงที่เราอยู่กัน อันนี้เจ้าของนะครับ แกจะเดินถามนะครับแต่ละคนเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนี่ถังขยะนี่นะครับก็เราจะมาทิ้งกันตรงนี้จะมีแยกขยะเปียกขยะแห้งนะครับขยะรีไซเคิล นะครับเราก็สามารถที่จะแยกได้นะครับ อันนี้เต็นท์เราอยู่กันตรงนี้ นะครับ3เต็นท์4เต็นท์อยู่ข้างบนเต็นท์หนึ่ง เดี๋ยวผมพาเดินไปดูมุมตรงนู้นอันนี้เราก็เริ่มกินแล้ว อันนี้เริ่มหิว นะครับกลุ่มเราอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพานะครับเราเดินไปดูตรง นู้นไกลๆเลยเต็นท์ตรงนู้นค่อนข้างเยอะนะครับ นี่นะ
รอเก๊กอยู่นะ
เราเล่นน้ำเล่นอะไรแล้วนะครับอันนี้ก็กุ้งเมนูก่อนนะครับเราเตรียมมาเยอะ
ถ่ายนู้นลง YouTube หน่อย
นะครับ
ไอ้จับเท่าไหร่หมื่นกว่านะ
เนี่ยกุ้งนะครับโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้นกัน นะครับ ปลั๊กไฟเขามีให้ต่อเยอะนะครับหลายจุดนะครับ แต่โดยประกาศโดยรวมตอนนี้วันนี้วันที่ เรามาวันที่1 พฤษภานะครับวันหยุดแรงงาน นะครับก็มาพักผ่อนกันผมมาที่นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะครับครั้งแรกไม่ได้มาทำ YouTube ให้ชอบใจก็เลยมาครั้งที่2นะครับเขาก็จะอยู่กันแบบนี้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันเต็นท์สวยๆเยอะแยะหมดเลย นะครับ ฟางฝางนะที่เนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปดูเต็นท์นู้นสวยนะครับนี่เต็นท์นี้ ขออนุญาตเจ้าของเต็นท์ด้วยนะครับ เขาไม่อยู่เห็นไหมเต็นท์น่ารักมากสวยมากเห็นไหม นะครับ จัดแต่งเต็นท์ได้ดีอ่ะ นะครับเนี่ยแต่ละเต็นท์แต่ละเต็นท์เนี่ยเห็นไหมนะครับ วันนี้เต็นท์ใหญ่นะครับก็จะอยู่ริมน้ำเลย เนี่ยไกลนะผมเดินมาป่าเลิกแล้วนะครับเดี๋ยวผม จะพาไปลงในน้ำนู่นเลยนะครับจะลงไปดูแล้วว่าความลึกความเย็นเป็นยังไงเดี๋ยวจะล่องให้ดูกันนะครับมาแล้วมันต้องสุดนะครับเราต้องลงน้ำให้สุดเดี๋ยวนี้เรามาถึงนี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวผมพาไปลอยตรงนู้นไป นะครับเดี๋ยวเราจะลงน้ำแล้วนะครับ ห้อยอยู่มันก็ห้อยอยู่นั่นแหละเนี่ยไม่ต้องเสียบหรอกไม่ต้องไอ้นี่หรอกปล่อยมัน นะเดี๋ยวลงน้ำมาแล้วนะครับมีน้ำเย็นๆเลย เดี๋ยวปรับกล้องหน้าให้ดูนะครับ พูดกันไปดิ ไปแล้วหนึ่งนะครับลอยไปแล้ว สอง โน่นไปแล้วนะครับ เย็นไหม สุดๆอะผู้การไปแล้วตามไป เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วผมไปบ้างแล้วนะครับ เฮ้ย เอาอันนี้ลอยมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูนี่ นะครับแบบนี้เลย โน่นโน่นพวกเราอยู่ข้างหลังโน่นนะครับ น้ำลึกนะครับตรงนี้เหยียบไม่ถึง เฮ้ยโอ้ยออกของกลาง ฮึบ โอ้โห
ไอ้เนม
โอ้เดี๋ยวไปดูแล้ว หยุดดูแล้ว
ยืนได้เหรอ ตื้นเหรอ
โอ้
ตรงนี้โคตรลึกเลยนะ
ตรงนู้นนะเติ้ลแต่ตรงนั้นลึก
เป็นร่องน้ำมาดิ
ลองน้ำ นะครับ โอ้ยเหนื่อยมาก อันที่เราล่องไปแล้วนะครับอันนี้ผมลอยมาเรื่อยๆนะเพื่อนๆดูริมถนนแล้ว โอ้ยริมตลิ่งแล้วกันนะครับ เนี่ยริมตลิ่ง อันนี้เราลอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับ เราลอยมา เพื่อนๆได้ <laughs> นะครับ โอ้ยหยุดไม่อยู่แล้ว หยุดไม่อยู่แล้วหยุดไม่อยู่แล้วไปแล้วจะยา <laughs> โอ้ นะครับเราลงมาที่แล้ว โอ้ย เดี๋ยวให้ดูเนี่ยครับเราลอยมาอย่างนี้นะครับในน้ำลึกมากเลยผมเหยียบไม่ถึงนะครับ โอ้ยเหนื่อย อย่างนี้เลย นะครับ ลอยมา โอ้ยอันนี้ลอยอยู่ในน้ำเราปล่อยเฉยๆเพราะน้ำเขาไหลอยู่แล้วนะครับเราก็จะลอยไปกับน้ำอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้นริมนู้นนะครับ ไปเดี๋ยวเราว่ายไปขึ้นตรงนู้นก่อน ใสนะเพื่อนดูน้ำใสมาก นะครับเย็นมากเดี๋ยวเราไปขึ้นตรงนู้นกัน นะครับ โอ้ เราเจอห่วงยางแล้ว มีอยู่ อยากให้มาสัมผัสกันนะครับน้ำเย็นจริงๆแล้วลึกนะครับอย่าไปถึง น้ำไม่เหม็นด้วยใสมาก นะครับเรามีห่วงยางแล้ว นะแบบนี้เลย นะครับ โอ้ แล้วเราก็ไหลลอยไปเรื่อยนะครับอันนี้เกาะไว้ไปแล้วหลุดแล้ว ฮึบโอ้โหเหนื่อยนะ เย็นสบายแล้วเพื่อนจริงๆอยากให้ มันอาจจะภาพอาจจะไม่นี่นะผมจับมือเดียว นะครับอยากให้มาลองกัน นะครับ โอ้ถึงแล้ว นะ โอเค เนี่ยนะครับเพื่อนๆผมตามมาเพื่อนๆดูข้างหลัง นี่มาแล้วนะครับลอยกันมาลอยกันมาอย่างนี้นะครับ น้ำเย็นมากนะครับอยากให้บอก แต่เขาต้องใส่ชูชีพนะครับตัวละ30 บาทนะครับเราก็เช่าชูชีพตรงนี้ นะครับแล้วก็ลอยมาขึ้นฝั่งนี้ โอ้ยนะครับ ครับเนี่ยแต่ละคนเป็นไง เหนื่อยไหม น้ำมันเย็นนะมันลอยมา นะครับเราก็จะลอยมาประมาณเกือบ 400-500 เมตร เราก็ขึ้นมาแล้ว นะครับ ก็มาขึ้นด้วยกันหมด นะตรงนี้เหมือนกันหมดเลย ไปนะครับเดี๋ยวเราไปลองนะตรงนู้นกันนะครับที่มันเย็นๆก็โอเคประมาณนี้นะครับถ้าใครจะมาก็ DIN นะครับ Agro Family Camp นะครับก็บรรยากาศก็แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือตอนบ่าย 3นะครับบรรยากาศก็ไม่ร้อนนะครับเหมือนจะมีฝนด้วยนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากนะครับมาเที่ยวกันแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราพาไปดูภาคกลางคืนกันว่าเราทำอะไรกินบ้างแล้วบรรยากาศคืนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกลางคืนเดี๋ยวผมขอตัวไปเล่นน้ำก่อนแล้วกันนะครับ พอเข้าช่วงเย็นนะครับเราก็เริ่มที่จะ ทำกินแล้วนะครับตรงนี้
ไม่ใช่ว่าทำกินแล้วกินเสร็จเลย
กินไปบางส่วนแล้วนะครับ
กินไปบ้างแล้ว
เพียงหมึกกุ้งนะในมือแกะของเรา เต็มที่เลย
มือย่างมือแกะคุณ
นะครับ ส้มตำตอนนี้ก็ประมาณเกือบ5 โมงนะครับเกือบ6 โมงแล้ว บรรยากาศกำลังดีนะครับแต่ละเต็นท์เขาก็เริ่มที่จะ ทำอาหารการกินกันแล้วของเราก็กินกันแล้วบางส่วน นะครับเอามาเยอะวันนี้เอามาเยอะ
ของเยอะกว่าคนใช่ไหม
ของเยอะกว่าคนอีกนะครับคนมาไม่ครบนะของเยอะโอเคเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนกันเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่าแต่ละเต็นท์เขาเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้บรรยากาศนะครับตอนกลางคืนนะครับก็ หลายๆเต็นท์กันก็เริ่มที่จะ ประดับประดาเต็นท์สวยไฟนะครับก็ แล้วแต่รูปแบบนะครับของแต่ละเต็นท์นะครับสถานที่เขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับก็ข้อดีของเขาที่นี่นะที่ผมรู้นะครับที่ผมสัมผัสด้วยตัวเองเนี่ย นะครับก็คือไฟเนี่ยมาถึงก็เชื่อมต่อได้เลยนะครับบางที่เนี่ยอาจจะเปิดให้ตอน4 โมงเย็นหรือ5 โมงเย็นแต่ที่นี่เนี่ยเขาให้ได้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆดู นะครับก็ แต่ละเต็นท์ก็ จะประดับประดาแล้วก็อันนี้คือของ ไฟเส้นข้างบนเนี่ยก็ของที่นี่เลยนะครับเขาจัด ผูกไว้ให้ที่ ต้นไม้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพโดยรวมก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับแต่ละเต็นท์ก็จะใช้ บรรยากาศนะครับกับครอบครัวนะครับกับแฟนกับเพื่อน นะครับเป็นภาพโดยรวมของแต่ละเต็นท์เต็นท์เราของเราอยู่ตรงนู้นนะครับ นะเห็นต้นไม้ที่มีไฟไหม นะครับเราอยู่กันตรงนู้นนะครับที่ไฟเปลี่ยนสีนะครับผมอยู่ตรงต้นไม้ตรงนู้น นะครับที่เหลือก็เขาก็จะอยู่กันแบบนี้ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูแล้วกันแต่ละเต็นท์เขาอะไรกันก็นั่งกินตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่นั่งคุย นะครับแล้วก็นั่งกินกัน นะครับก็ ถ้าดูดีๆเนี่ยก็ทุกคนเขาก็กำลังกินกันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันเป็นก็ไม่ได้มีเต็นท์ไหนเสียงดังนะก็เงียบๆทุกคนก็จะนั่งกินในเต็นท์ของตัวเองนะครับบรรยากาศแบบนี้เลย เสียงจิ้งหรีด ขันบ้างนิดหน่อยนะครับมีเสียงจิ้งหรีด นะครับจะเป็นอีก moment หนึ่งนะครับของ <coughs> ตอนกลางวันกลางวันว่าสวยแล้วนะครับกลางคืนก็ แบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็ถามว่าเต็มไหมที่นี่เขาจำกัดคนนะครับข้อดีก็คือว่าคืนหนึ่งไม่เกิน90คนเพื่อให้แต่ละเต็นท์เนี่ย มีช่องว่างนะครับแล้วก็ไม่เบียดเสียดกันมากมายนะครับ แต่เต็นท์ก็จะได้มีบรรยากาศของแต่ละมุมมองของแต่ละเต็นท์นะครับแล้วก็ เนี่ยเห็นไหมแต่ละเต็นท์บางเต็นท์เขาประดับประดาไฟที่เต็นท์กันสวยงามนะครับ สวยนะครับเท่าที่ผมสัมผัสได้ด้วยความรู้สึกผมชอบมาที่นี่เนี่ยเพราะว่า บรรยากาศมันดีจริงๆนะครับแล้วก็วันนี้โชคดีด้วยที่เราต่อนมาเนี่ยผมมาจากสมุทรสาครนะครับเมื่อเช้าที่ฝนตก แล้วก็กลัวว่าที่นี่ฝนจะตกไหมนะครับแต่พอเรามาจริงๆฝนไม่ตกนะครับ บรรยากาศดีมากนะจะบอกว่าดีมากจริงๆนะครับ เนี่ยโดยรวมของเขาหมดเลยนะครับ นะเพื่อนๆดูนะแต่ละเต็นท์ใช่ไหม นะผมให้ดูภาพโดยรวมกัน แบบนี้นะครับ เขาก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะ ทำอะไรกินกันแล้วก็พูดคุยกันนะครับโอเคอันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวช่วงเช้า นะครับเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะตื่นมาถ่ายอีกทีหนึ่งว่าเขาทำอะไรกินกันบ้างยังไงบ้างแต่นี่คือให้ชมบรรยากาศกลางคืนกันแบบนี้เลยอยากให้มากันนะครับอยากให้มากันสายแคมปิ้ง นะครับ D.I.N. Agro Family Camp นะครับ ตามมาเที่ยวกับผมอาจารย์นิ้งได้ที่นี่นะครับก็เดี๋ยวผมไปสังสรรค์ของผมก่อนกับเพื่อนมันที่เดิมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับเรามาเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้ดูนี่ นะครับเต็นท์เราอยู่ตรงนู้นที่มีไฟเป็นสีๆตรงนู้นนะที่ไฟเปลี่ยนสีนะครับ ไปนะฮะแล้วเจอกันตอนเช้านะครับ ไปเราเดินกลับไปดูเต็นท์เรากันว่าตอนนี้ทำอะไรกันอยู่ เห็นไหมที่มีไฟสวยๆตรงนู้นนะครับ นู่นไฟสวยๆเห็นไหม ไป
ลงแรงดิเดี๋ยวเล่นท้าแบก วันนี้เล่นน้ำมาเหนื่อยละตอนนี้อยู่เพชรบุรี
เราก็ <laughs> กินกันตลอดนะครับตั้งแต่เช้า <laughs> ยันเย็นจนป่านนี้เลย นะครับ อันนี้คือที่ที่เราอยู่กันตรงนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้นะครับไฟสีขาว แล้วผมก็เอาไฟสีมานะครับติดที่ต้นไม้แบบนี้ด้วย <laughs> นะครับ อ่ะโอเคนะครับอันนี้ก็บรรยากาศโดยรวมในภาคกลางคืน นะครับแบบนี้เลยนะครับ ครับผมวันนี้บรรยากาศตอนเช้านะครับที่เราเพิ่งตื่นกันประมาณ6 โมงเศษๆนะครับหลายๆเต็นท์นะบางเต็นท์ก็ยังไม่ได้ตื่นกันเลยนะครับ แต่พวกผมว่าตื่นกันแล้วนะครับโอ้โหอากาศดีมากๆนะครับเพื่อนๆดูจากภาพดูจาก อะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่า แดดไม่มีวันนี้ นะครับบรรยากาศแต่ละเต็นท์บางเต็นท์ก็ยังไม่ตื่นนะครับ ก็ยังพักผ่อนกันอย่างเต็มที่เพราะมันยังเช้าอยู่นะครับแต่ว่าผมมาตื่นกันแล้วเตรียมตัวแล้ว นะครับ เนี่ยแล้วพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นกำลังขึ้นนะครับพระอาทิตย์อยู่ตรงนู้นกำลังขึ้น นะก็ หนาวนะครับถามว่าหนาวไหมเมื่อคืนหนาวนะครับน้ำมีตลอดนะครับคุณจะเล่นได้ทั้งคืนเช้าตื่นมาเนี่ยเล่นได้เลยนะครับหรือ บางเต็นท์ก็เริ่มที่จะ ทำกับข้าวเช้ากินกันนะครับนั่งกินกาแฟ นั่งอะไรก่อนแบบนี้นะครับ อันนี้เลยนะครับ เนี่ยนะฮะ เขาก็เริ่มที่จะทำตื่นมาเช้ามาชมบรรยากาศตอนเช้านะครับแล้วก็ จิบกาแฟกันอะไรกันนะฮะลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเหมือนตอนเย็นๆนั่นแหละที่เขาทำอาหารกินกันแต่ว่าอันเนี้ยบางเต็นท์ก็ตื่นนะครับ บางเต็นท์ก็ยังไม่ตื่นใช้เวลาการพักผ่อนกันอย่างเต็มที่ นะครับก็อยากให้มานะครับลองมาสัมผัสดูกันใครที่ชอบสายแคมปิ้งนะครับ วันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับว่าที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ จุดเด่นนะครับข้อดีต่างๆเนี่ยก็คืออย่างที่บอก1ห้องน้ำสะอาดมากนะครับ2ขยะนี่เขาจะมาเก็บอยู่ตลอดเลย นะครับเกือบกว่าครึ่งชั่วโมงเลยแล้วก็ไม่มีสุนัขไม่มีหมาไม่มีนู่นมีนี่อะไรต่างๆแล้วก็เขาก็ปล่อยให้เราใช้ชีวิตอย่าง เป็นแคมปิ้งของแต่ละเต็นท์เลยนะครับซึ่งโอเคมากๆนะครับเช้ามาก็เปิดด้วยหมูกระทะก่อนเลยใครว่าหมูกระทะต้องกินตอนเย็น นะครับ
มึงเก่งมั้ยเนี่ย
อึ๊บ
เก่งป่ะ ไม่รู้
ไปเดินเที่ยว
ไปก่อน หลบไปไอ้หนูมีจะลงแล้ว ลงไปมันตัวจะแข็งกลางน้ำอะ
มึงไปลองดูก่อนไง
ครับผมวันที่เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเก็บของกลับกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับอาจจะได้มาเจอกันใหม่แล้วก็คอยติดตามนะครับช่องเอกลักษณ์ฟาร์มไปด้วยแล้วกันเผื่อวันไหนที่ผมพาไปเที่ยวที่ไหนอีกนะครับเราก็จะไป พาไปดูไปเที่ยวแล้วก็จะถ่าย นะครับลง YouTube ให้อันนี้ก็คือบรรยากาศโดยรวมเขาเริ่มเก็บกันแล้วนะครับหลายๆเต็นท์เนี่ยก็เริ่มที่จะเก็บ เต็นท์กลับกันแล้วนะครับหมดวันหยุดแล้วแล้วก็เจอกันใหม่วันหยุดหน้านะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับคอยติดตามไปด้วยเดี๋ยววันไหนไปไหนนะครับเราจะได้อัพให้ดูกันนะครับโอเคครับสวัสดีครับ